จากที่ซื้อกุหลาบมาสี่ต้นร้อยนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะทำการเปลี่ยนกระถางเขานะคะ เปลี่ยนจากถุงดำมาใส่กระถางนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็มีกระถางตัวนี้นะคะ เป็นกระถางยาว อันนี้เราจะใส่ต้นกุหลาบสองต้นเลยนะคะ ลองดูนะคะ ทุกคนว่าเขาจะรอดไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ พอดีเรามีหินภูเขาไฟนะคะ เหลืออยู่จากการที่เราปลูกกุหลาบเมื่อปีที่แล้วนะคะ ทุกคนเราก็เอามารองก้นกระถางแบบนี้นะคะ แล้วก็มีดินปลูกกุหลาบนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ดินปลูกกุหลาบไปนะคะ ทุกคนของ Little Factory นะคะ ทุกคนนี่อันนี้จะเป็นถุงนี้เองนะคะ ที่เราใช้ปลูกกุหลาบนะคะ คือจริงๆอ่ะเราปลูกไว้นะคะ ก็ตายไปหลายต้นนะคะ ทุกคนแต่ว่าทาสกุหลาบเนาะก็หยุดเอฟไม่ได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการ เอาน้องเขาลงกระถางนี้นะคะ จะใช้ประมาณ สองต้นนะคะปลูกรวมกันไปเลยนี่เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลย มาเปลี่ยนกันเลยค่ะ
เราก็จะทำการรื้อรากโอ้โหดูแล้ว คือแบบว่า เราไม่รู้ว่า นี่ อันนี้ที่เรารื้อออกมาแล้วต้นหนึ่ง ประมาณนี้ ที่หลังจากที่เรา
ก็ลงมือเปลี่ยนกระถางเลยนะคะโดยใช้ดินปลูกกุหลาบนะคะทุกคน
นี่เราจะปลูกสองต้นในกระถางเดียว
นี่เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันนะคะว่าเขาจะรอดไหมนะคะสำหรับกุหลาบสี่ต้นร้อยนะคะ ใครสนใจจะลองเอาไป
ดูแล้วไม่รอด
เลี้ยงดูนะคะว่าเราซื้อสี่ต้นร้อยมานี่เป็นแบบถุงชำนะคะว่าเขาจะเกิดไหมเนาะลองดูเนาะลองดูทุกคน
ดูแล้วไม่รอด
ก็ขยับปลูกให้ได้ที่นะคะทุกคนแล้วก็เอาไม้ค้ำนะคะไม้ค้ำให้เขาอยู่เนาะ
ดีดีกว่า เราจะให้เขาหัน หันกิ่งออกมาตรงนี้
เพราะว่าต้นเขาจะยังไม่ติดรากนั่นเองนะคะ ก็ ถาดนี้กระถางนี้เป็นกระถางยาวนะคะ เราก็เลยเอาต้นกุหลาบนะคะใส่ไปสองต้นนั่นเองเราก็ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรเหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีอีกต้นนึง นี่เราจะเอาลงสองต้นทุกคน
นี่ก็มาลุ้นเอานะคะ ทุกคนว่าดอกจะเป็นสีอะไร แล้วก็เป็นสายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ทุกคนรู้แต่ว่าเป็นสีต้นร้อยนะ เขาคล้าสายพันธุ์มาให้เนาะ นี่
หันออก
ก็ปลูกกันไปเลยค่ะทุกคน
หันออกค่ะ ไม่ใช่ อืม นี่กระถางปลูกสองต้นเลยทุกคน รอดไหม อืม เราดูว่าเขาจะรอดไหมนะคะ เรามาคอยดูกันว่าจะรอดไหม